สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมต๋องชวนชื่น
ผมยองลูกหยีครับ
ผมเชษฐ์เชิญยิ้มครับ
พบกับเราสามคนได้ในรายการบ่ายซ่าฮาเฮทุก
ไรซ่าฮา เฮ ฮาอย่างเดียว
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับรายการสดตั้งแต่เวลา
ครับ
สิบหกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
ครับ
รับชมทางไหนได้บ้างครับ
โอ้โหมีสี่ช่องทางด้วยกันครับคุณผู้ชมครับพอใจ
ครับ
Channel นะครับเบาใจทีวีเย็นใจทีวีแล้วก็เพลินใจทีวีครับ
โอ้โห ครับ
โอ้โห
สะดวกตรงไหนชมตรงนั้นนะครับ
นะรายการของเราก็จะนำสาระและความบันเทิงนะครับข่าวสารบ้านเมืองเล่าเรื่องเล่าต่างๆมาให้ความสุขกับคุณผู้ชม
แล้วเน้นเรื่องฮาตลอด
เล่า เล่าเล่า
อ่า
ครับ
ไปเรื่อยเฉยเห็นอะไรมาแล้วก็ว่ากันไป
ครับผม
อ่า
แถมยังช่วงท้ายของรายการเนี่ยเรามีแจกของรางวัลด้วย
แน่
โอ้มีแจกของรางวัล
เป็นเงินสดแน
ครับ
่
อ่ะเพื่อเป็นการเสียเวลาครับช่วงแรกพบกันในช่วงข่าวซ่าฮาเฮ
ผม ข่าวซ่าฮา เฮ
ช่วงข่าวซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
อ่ะข่าวซ่าฮาเฮข่าวแรกอาเชิญน้องเชษเลยครับ
ครับเมื่อวานผมพูดเรื่องหวยแต่วันนี้พูดเรื่องบอลนะครับ
อื
ไงเอาอีกแล้ว
ม
ผมนี่ชอบเล่นบอลวันไหนไม่ว่างผมก็โทรไป
อ่าการพนัน
โทรไปบอกเพื่อนว่าไม่ได้ไปเล่น
เออเจ็บไง
ถูกต้อง
เจ็บเจ็บเพราะหลังจากอิตาลีทำเจ็บแล้วก็เจ็บยาว
เจ็บ อื
อันนั้นเจ็บใจแล้วครับ
ม เจ็บใจ
เจ็บใจนะ
เนี่ยพูดเรื่องบอลนะโรนัลโดรู้จักโรนัลโดไหมครับ
อ่า
โรนัลโดแหมผมรู้ตั้งแต่ตอนที่เขาเล่นให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ครับ
ใช่เออเออไอ้นั่นมันโดโดโด
อ๋ออ๋อเหรอคนละคน
นั่นมันโดโดลูกอีสานครับ
เออ
โรนัลโดเนี่ยเขามาฮันนีมูนกับแฟนสาวที่เกาะยาวจังหวัดพังงา
โอ
อืม
้
แต่มานี่มาไม่เสียเที่ยวนะครับ
ทำไม
ครับ
บริษัทเอ่อโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดเนี่ย
ทำไมฮะ
จับเขาเซ็นสัญญาต่ออีกหนึ่งปี
โอ้เป็นพรีเซนเตอร์
พรีเซนเตอร์
ไอรักวีโก้แชมป์โชคดีนะ
เอ อ
สัญญาค่าตัวเท่าไหร่ครับ
สัญญาเนี่ยเป็นเงิน สามถึงห้า ล้านยูโรหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทครับ
คิดเป็นเงินไทย โอ
หรือ้คิดเป็นแบบหมื่นหมื่นหมื่นล้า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 นกีบ
โอ้ยไม่ต้องขยายหรอก
ไม่ต้องไปถึงฝั่งโน้นแล้วครับในโรนัลโดมาเนี่ยยังสอนให้นักเด็กของไทยเยาวชนไทยเนี่ย
เออเนี่ยนะ ครับ
ให้มุ่งมั่นต่อสู้กับการกีฬา
โรนัลโดเขาภูมิใจเขาบอกชอบ
เออ
ครับ
ประเทศไทยมากคนไทยใจดีมากแล้วก็คนไทยรู้เลยว่าแฟนๆของผมอยู่ที่เมืองไทยมากผมก็
ครับ
อ่า
อยากให้เด็กไทยเนี่ยไปสู่โกอินเตอร์อยากให้เด็กไทย
ครับ
ครับ
อดทนขยันแล้วก็มุ่งมั่น
ครับผม
ครับ
แล้วก็จะประสบความสำเร็จแบบผม
โอ
อ๋อนะฮะ
เอ้ อ
ย
และที่สำคัญนะครับอยากจะบอกเลยว่าคุณรู้ไหมฮะนักฟุตบอลอังกฤษคนไหนที่ชอบดาราสาวเมืองไทยมากที่สุด
ครับ ว่า ฟุตบอลอังกฤษผมว่าเบคแคมเบคแคมเบคแคมใครครับ
นักฟุตบอลนักฟุตบอลไม่ใช่ ฮะสตีฟสตีเวนเจอหยาด
เจอเจอหลาด
เจอหลานโอ้เลย
เจอหยาด
โอ้จะไปชอบยาทิพย์อะสิ
ส่วนข่าวผมนะฮะเป็นข่าวคราวกับวงการบันเทิงนะฮะ
ครับ
ครับ
ดาราสาวน้องโอภักจีราของเรา
อืม
โอ้นี่รู้จักกันดีครับ
นะเธอก็แต่งงานมีสามีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะเธอนะฮะหลังจากแต่งงานได้ประมาณ
โอ้
สองถึงสาม ปีเนี่ยเธอป่วย
ครับ ป่วยเป็นโรคอะไรเนี่ย
โรคเขาเรียกว่าโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง
โอ้น่าสงสารนะครับ
ซึ่งน้อยคนนักที่จะเป็นนะครับนี่ถือว่าเป็นข่าวร้ายของน้องโอแต่
ครับ
ฮะ
ข่าวดีหลังจากแต่งงานกับสามีแล้วเธอได้ตั้งครรภ์เกือบสองเดือนแล้ว
ว้าว
ตั้งครรภ์กับสองเดือนโอ้โหยังครรภ์นี้ก็เกากันตายสิครับ
อ่า ใช่เพราะยุงมันเยอะจะบ้าเหรอตั้งครรภ์นี่มีบุตรไม่ใช่ครรภ์เพราะยุงกัด
อ๋อ
คนละอย่างกันนะฮะแต่เธอวิตกกังวลเป็นอย่างมาก
ครับ ว่า
เรื่อง
กลัวว่าโรคที่กล้ามเนื้ออ่อนแรงที่เธอเป็นเนี่ยจะไปกระทบต่อบุตรในครรภ์ของเธอ
อ๋
อ๋อ
นะฮะอาจจะคลอดมาแล้วไม่สมบูรณ์
อ ครับ
นะฮะเธอก็วิตกกังวลแต่ไงนะเราสามคนก็ขอเป็นกำลังใจกับน้องโอนะครับ
ครับ
แม่น่า
ขอให้ลูก
ขอให้ลูกมาสองแข็งแรง
จะ
สมบูรณ์
สมบูรณ์
ครับผม
เราอยากจะแนะนำให้น้องโอ
นะฮะ
ครับ
ทานเอนไซม์เจนิฟูดเหลือเกิน
โอ้นี่ดีแน่ดีแน่
กล้ามเนื้อจะได้แข็งแรงนะฮ
อ่
ครับผม
ะ
านะครับของพี่หยองมีอะไรครับ
แม่ โอ้ข่าวผมข่าวนี้ผมไม่อยากจะอ่านเลยฮะ
ครับ
ฮะ
ตะลึงฆาตกรฆ่าเด็กมหนึ่ง
โอ้โห
โอ้
ที่แท้ก็คือยายของน้องเบิร์ตนั่นเองนะครับ
สาเหตุที่มาที่ไปเป็นไงครับ
สาเหตุที่มาที่ไปก็ยายบอกว่าเออโมโหหลานที่มีเรื่องชกต่อยกับเพื่อนที่โรงเรียน
เออทำไมไม่ให้ยา
ครับ
จน
ไม่ให้ให้ยายไปต่อยเอง
เออไม่ใช่
นะ ยายมีแรง
ยายก็ จนต้องเรียกยายเนี่ย
ครับ
ยายเนี่ยโดนถูกทางครูเรียกผู้ปกครองไปคุยกลับ
เออ
ครับ
มาตักเตือนก็ไม่เชื่อ
อ่า
ครับ
ถ้าดูเจตนาของยายเนี่ยโหดมาก
โหดยังไงพี่หยอง
ไม่อยากจะอ่านเลย
อ่านสิอ่านสิ
ทุบหลานขณะที่กำลังหลับอยู่
โอ้โหอำมหิตนะน่ะ
โอ้
แต่จริงๆแล้วชุดสอบสวนของเรานี่ก็เก่งจริงๆนะฮะเกือบจะหลงทางไปทางอื่นแล้ว
ครับ
อืม
คิดว่าเด็กถูกฆาตกรรมอย่างงู้นอย่างนี้ตำรวจทำงานถูกทุกอย่าง
ครับ
อืม
สุดท้ายก็พบหลักฐานชิ้นเอกชิ้นสำคัญอยู่ในตัวน้องเบิร์ตนั่นเอง
พบอะไรพบอะไร
ฮะ
ก็คือเส้นผม
โอ
เส้นผม
เมื่อตรวจ้ดี เอ็น เอ แล้วเส้นผมติดอยู่ตามหน้าอยู่ที่มือของน้องเบิร์ตก็คือเส้นผมของยายใน
ครับ
โอ้
ที่สุดยายก็สารภาพอย่างสิ้นซาก
โอ
โอ้โห
ว่าตั้วเองเนี่ยได้ลงมือฆ่าหลานด้วยมือของตัวเอง
ครับ
อ่า
หลังจากโกรธแค้นหลานดื้อรั้น
ในขณะหลับด้วย
ทำทุบ ในขณะที่หลับ
โอ้อย่าอำมหิตขนาดนั้นเลยครับ
โอ้ อันนี้ก็เรื่องเบาๆนะยายนะโอ้ยายคิดยังไงเนาะ
ครับ
นะฮะยังไงก็ขอให้มีสตินะฮะ
ทำไม
ครับผม
เด็กอายุแค่สิบเอ็ดขวบเนี่ยเขายังไม่บรรลุนิติภาวะยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่อยค่อยคอยตักเตือน
ค่อยๆบอกค่อยๆสอนไป
อืม ใช
ค่อยๆสอนไปเ
่
ครับ
อาละครับเดี๋ยวช่วงหน้ามีฮาแน่นอนนะฮะแต่ช่วงนี้เราพักไปดื่มเจนี่ฟู้ดกันก่อนดีกว่า
ครับ
ครับครับ
ให้สบายใจเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
ครับผม
ฮะ
ช่วงกักซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
กลับเข้ามาสู่รายการบ่ายซ่าไฮ
ครับ อ่าเฮ้
เฮ หลังจากพักดื่มน้ำเจนิฟูดแหมสบายใจสดชื่นแล้วนะฮะช่วงนี้เป็นช่วงแก๊กซ่าฮาเ
สดชื่นครับสดชื่น ครับ ฮ่าเฮ้
แก๊กซ่าฮะ
ฮ
คือแก๊กซ่าไฮเฮวันนี้นะครับก็เราก็จะมาพูดกันเรื่องเออคนเรานี่คุณเชื่อเรื่องดวงไหม
ครับผม
เรื่องดวงโอ้โห
โอ้โหนี่ดวงนี่ผมพกติดตัวมาตลอด
ดวง
นี่จะดูไหมผมมีอยู่สี่เม็ด
ไอ้ไอ้นี่มันลิศดวงแล้วครับ
อันเลย
แม่
พูดถึงคนไทยเราจะติดยึดอยู่กับเรื่องดวงเรื่องโชคชะตาวาสนาอยู่เสมอนะครับคน
ครับ ครับ
อ่าแน่นอน
ไทยครับ เรามาดูกันว่าเรื่องดวงเรื่องนี้ดูที่
มันเป็นไง
ดวงเขาทำนายทายทักกันยังไงเขาว่ายังไงกัน
อ่ะ
นะ
แม่
อยาก
ไปดูกันไปดูกัน
อยากรู้
ไปดูแก๊งนี้กันดีกว่า
ครับ
ไปครับ
คนเราเดี๋ยวนี้เมืองไทยเราเนี่ยทำอะไรก็แล้วแต่ไหมจะเชื่อในสิ่งที่ลี้ลับไสยศาสตร์
อ่า ถูกต้อง
ใช่
จะไปทำอะไรจะอะไรก็ต้องไปดูดวง
ดูดวง
จะได้มีกำลังใจ
เนี่ยผมก็ว่าจะทำบุญขึ้นมันใหม่ก็ว่าจะไปหาหมอมาดูดู
แต่ถ้าพูดถึงเรื่องดูหมอเรื่องอะไรนี่ไม่ไม่ต้องไปดูแล้ว
อะไร ทำไม
ทำไม
ผมไปเรียนมาเรียบร้อยแล้ว
ทำนายความฝันได้ไหม
ได้หมด หมอนี่คือผมไปเรียนมาครอบจักรวาลเลยครับโอ้โห
อืม
ดูได้ทุกอย่างคุณฝันว่าไง
ฝันฝันเมื่อคืนนอนหลับประมาณทุ่มประมาณสักสี่ห้าทุ่มฝันว่าได้ขึ้นเครื่องบิน
ขึ้น
ว้าย
ขึ้นเครื่องบินเนี่ยดี
เป็นไง
หน้าที่การงานจะสูงขึ้น
โอ้พอขึ้นไปสักพักเครื่องบินตก
แสดงว่าคุณเนี่ยจะมีเคราะห์นิดหน่อยนะ อืม
แต่มันตกไปในน้ำ
แสดงว่ามีผู้ใหญ่อุปถัมภ์
อืมแต่ในน้ำมีจระเข้อุ้ย
อืม แสดงว่ามีศัตรูปองร้ายอืม
แต่ผมหนีขึ้นฝั่งทัน
ก็แสดงว่ามีบริวารคอยช่วยช่วยเหลือเราอยู่
อืมแต่ชายฝั่งมีเสือ
อืม ใช่ฝั่งนี้ เอออันนี้คุณต้องไปทำสังฆทานนะอืมเออมันมันเคราะห์ใหญ่ถ้ามีเสือเข้ามาเนี่ย
โอ้มันเคาะแล้วใช่ไหม แต่ผมหนีขึ้นต้นไม้ทัน
ขึ้นต้นไม้ทันก็แสดงว่าบุญเก่าคุณยังมี
โอ
อื้
บุญกายมันยังพออุปถัมภ์อยู่
มที่เอ่อ อุปถัมภ์
แต่ต้นไม้ที่ผมขึ้น มันผุ
กิ่งหัก
กิ่งหัก
แล้วไงแล้วไง
อืม
หล่นมาข้างล่าง
หล่นลงมาข้างล่างอันนี้น่าจะบวชเณรแก้บนหน่อย
อืม หล่นมาแล้วโดนตอด้วย
โดนตัวบวชพระเลยบวชพระเจ็ดวัน
อืมแต่ตอมันผุ
พอ
ตอมันผุ
ตอผูกตอผูกแสดงว่าศัตรูอ่อนกำลังแล้ว
ทำอะไรเราไม่ได้
ทำอะไรเราไม่ได้
แต่ในตอมันมีแตน
มีแต่ เออว่ามึงไปจดมาให้กูดูทีเดียวดีกว่า เป็นไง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 
เออ คนเราเนี่ยฝันอะไรก็เป็นดวงเป็นหวยเป็นอะไรไปหมดแล้วนะเออ
โอ้ยความฝันอย่าไปเชื่อมาก
ครับ
ไปดูของผมดีกว่าเป็นไงใครที่มีแม่ยายลูกเขยกับแม่ยายนี่ของคู่กันครับ
ยังไง แน่นอนเลย
เดี๋ยวไปดูว่าฮาขนาดไหนไปดูกันเลย
ไปครับ
ผมนี่มีพี่เขยคู่เขย
ทำไม ไหนผม ผมเส้นไหน
ผมเส้นเนี้ย มีคู่เขยทั้งหมดสามคน
อ่า
ได้แม่ยายรวย
โอ
แม่
้
อะ
สามคนเนี่ยได้กับแม่ยาย
ได้แม่ยายคือแม่ยายนี่เป็นคนรวยมีทรัพย์สิน
ไม่ใช่คนรวยไง
อืม
แม่ยายกับพ่อตาเขารวย
เออ
ผมนี่เป็นเขยคนที่สาม
อืม
อ่าเขยหนึ่งเขยสองเขยสาม
อืม
แม่ยายทดลองกลัวเราเนี่ยจะฮุบสมบัติ
ลอง
โอ้
อ๋อทดลองว่าคู่เขยจะเป็นยังไง
พอเราเป็นคนรู้มากเป็นคนเห็นแก่ตัว
เราเป็นคนรู้มาก
เออ
ถูกต้อง นะ นี่แม่ยายลองเลยเออเขยคนแรกเดินผ่านสระน้ำมาบ่อน้ำ
ลองเลย เออเออ
แม่ยายกระโดดตุ๊บ อู้เขยคนแรกช่วยแม่ยายขึ้นมาได้
โอ้
เป็นไงใจประเสริฐ
ใจไม่เกิด
สุดยอดมาก
แม่ยายซื้อมอเตอร์ไซค์ป้ายแดงจอดให้หนึ่งคัน
โอ้
วันที่สอง
ลองใจอีกลองใจอีก
พ่อตาก็อ้าวพ่อตาก็แม่ยายก็มาอีก แม่ยายโดดตุ้ม
อืม
ลูกเขยคนที่สองเดินผ่านมาพอดี
เออ
ช่วยแม่ยายขึ้นมาอีก
โอ้
รุ่งเช้ามอเตอร์ไซค์จอดที่หน้าบ้านอีกหนึ่งคันป้ายแดง
โอ้เป็นรางวัลเป็นของขวัญ
โอ้โหวันถัดมาเป็นผมมาสิผมก็ไม่รู้ผมเดินผ่านบ่อน้ำแม่ยายโดดตุ้ม
อืม
คุณโดดไปช่วยไหม
ผมไม่ช่วย
ฮะ
ผมรอดูจนมั่นใจว่าแม่ยายจมเต็มที่แล้ว ผมก็เลยไปบอกพ่อ
เออ
พ่อว่าแม่จมน้ำพ่อตาสั่น หายไปครึ่งวัน
ไปไง
ไปซื้อรถกระบะป้ายแดงมาจอดให้ผมคันนึง
เอ้าทำไมอ่ะ
เขาบอกขอบใจมากเว้ย ข้าวางแผนข้ามานานแล้วประสบความสำเร็จกับแกในวัน ผมดีไหมครับ
แต่ก็เป็นเรื่องระหว่างลูกเขยกับแม่ยายพี่หยองเคยได้แม่ยายไหม
อ่า สองทีโอ้บ้าแต่บ้า
เคยได้พาแม่ยายไปเที่ยวทะเลบ้างไหม
เอ
สองครั้ง
อ
สองครั้ง
อืม
เอ่ออันนี้ดิ
อันไหนคุณต๋อง
แหน่นี่เรื่องของผมเนี่ยการที่จะคบคนเนี่ยนะ
ครับ อ่ะ
อย่ามองแค่รูปลักษณ์ภายนอก
อย่าไปดูรูปร่างการแต่งตัว
เขาอาจจะเป็นผ้าขี้ริ้วห่ออุจจาระก็ได้
โอ้นี่พูดเพราะเลย
อ่าแต่เรื่องนี้ครับรู้หน้าไม่รู้ใจไปชมไว้ว่าฮาขนาดไหน
ใครอ่ะ อ่ะไปดูกันหน่อย
ไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ใครหน้าคุ้นๆไอ้ถอดแว่นหน่อยได้ไหมครับ
ไม่
เอา
ถอดแว่นเหรออ๋อ
เออถอดถอดหน่อยครับผม โอ้ ดังหักปากแปรคนอีสานใช่ไหมครับ
คนกรุงเทพครับ
อืมใช่เหรอ
ใช่ครับผมไม่โกหกไม่เคยครับ
อืมไม่ใช่คนอีสานเนี่ยนะ
ก็คนกรุงเทพไงครับคนกรุงเทพ
คนกรุงเทพใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอ๊ะคนกรุงเทพนี่สับปะรดเขาเรียกอะไรวะ
ปักนัด
อีสานหรือเปล่า
อ๋อลืมไปแต่ไม่แน่ใจมันเรียกนัดหรือเปล่ามันมีช่วงหนึ่งแม่แม่ให้ไปไป summer
โอ้
ที่ภาคอีสานใช่ครับ
โอ้ไปเรียน summer
มันเป็นช่วงหน้าร้อนแม่เลยส่งมาอยู่ภาคอีสานอืม
อ๋ออ๋อซัม summer นี่หน้าร้อนใช่ไหม
อ่าใช่ครับไปอยู่ภาคอีสานพักหนึ่งแต่อืมครับผม
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้มะละกอเรียกอะไร
ปักฮุง
บัก
ไม่แน่ใจอีกแล้วอืมอืมไม่ไม่แน่ใจ
อีสานคักบอนี่ ภาคกลางเนี่ยนะ
ก็กรุงเทพไง
กกทมนะ
ใช่เดี๋ยวถอดหมวกให้ดูก็รู้เลยอืม
โอ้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 
ถอดหมวกแล้วเหมือนกรุงเทพเลย
ไหนแล้วต่อที่ต่อที่โอ้ยชัดเลยนี่อีสานคักเลยใช่ไหมนี่
ชัดๆเลย
ใช่ไหม
ก็บอกว่าไปอยู่ช่วงซัมเมอร์อืม
โอ้ไปอยู่ summer ใช่ไหมเอ๊ะบักเขียบเขาเรียกอะไรวะ บักเขียบ
เฮ้ยอันนั้นอันควายต้น
โอ้โห นั่นไฟนะเอ๊ะคักเลยใช่ไหมนี่ นี่ใครนี่หน้าหน้าโอ้โหหม่ำใช่ไหม
ไม่ใช่
ปะไฟนี่
หมานครับ
หมานไหน
หมานซกมก
หมานซกมก
แต่อยู่แถวอีสานเขาเรียกผมบักหมานนะ
โอ้บักหมาน
อืมบักหมาน
โอ้บักหมาน
อันนี้ก็ชื่ออะไรนะ
ใช่
ชื่ออะไรนะชื่อคุณอ่ะคุณต๋อง
อ่า
ถ้าอยู่แถวบ้านผมเรียกว่าบักต๋อง
ทำไมต้องมีบักครับ
บักเป็นสรรพนามอืม้
โอ เป็นสรรพนาม
อืมสรรพนามอย่างอย่างอย่างพ่อเขาเรียกอะไรนะพ่อ
อืม พ่อพ่อผมถามคุณไอ้พ่อเขาเรียกอะไรพ่อ
อีพอ
โอ้แล้วแม่แม่
อีแม่
เออน้องน้อง น้องสาว
อีอีหลา
อ๋อน้องสาวอีหล่าแล้วเมียเมีย
อืม อีฮา
เนี่ย ชัดเลยพี่ ฟ้าผ่า บอกแล้วไงเออเออ
เออ คนที่ไหนก็เหมือนคนอีสานนี่ก็อย่าไปดูถูกเขา
อืม
อ่า
เหมือนพวกเราในคนอีสานนะเมื่อก่อนเข้ากรุงเทพเรียกไอเสี่ยวมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ย
ฮะ อ่า
เดี๋ยวนี้อย่าเรียกอย่างนั้นครับ
ไม่ได้แล้ว
อ่าไม่เรียกงั้นให้เรียกไงครับ
People Small Note
อ่า People Small Note แปลว่า
ประชากรพิการดั้ง ให้มันมีคาดขึ้นมาไง
อ้าวมันดูดีขึ้นมานะ
ครับผม
เออเอาละครับเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะมือเนี่ยอย่าห่างโทรศัพท์เลย
เอาทำไมคุณต๋อง
เพราะว่าเราจะมีแจกของรางวัล
แจกรางวัลที่รางวัลหนึ่งพันบาท
โอ้โห
อ่าแล้วก็มีเจนี่ฟูดอีกหนึ่งกล่องมูลค่า สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท
โอ้โหโทรเข้ามา
อ่ะเพราะฉะนั้นนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาแจกรางวัลกันครับ
ครับผม
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
อ้าวล่ะครับ
เรากลับเข้าสู่ช่วงแจกซ่าฮาเฮ
ดูนี่
ช่วงที่ทุกคนรอคอย
เอาละ ครับผมนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
ครับ
อย่ากระพริบตาหรือว่าลุกหนีห่างจากโทรศัพท์มือถือแล้วโทรศัพท์บ้านเด็ดขาดเพราะช่วงนี้นะฮะเราสามคนจะมาแจกรางวัลกัน
ครับ อ่า
รางวัลแรกนี่เป็นรางวัลเงินสดนะฮะ
อ่า
หนึ่งพันบาท
หนึ่งพัน บาทนั่นเองนะฮะ
ถ้าราง
นะ
รางวัลที่สอง
ถ้า อ่าท่านตอบตอบคำถามหรือเล่นเกมของเราได้จะรับ
แล้ววัน
หนึ่งพัน บาททันที
เอาเอาเอาแล้ว
ครับแค่
อ่า
เอา
พูดคำนี้พูดคำนี้ง่ายๆภาษา
พูด
อ่า
ไทย
อ่าภาษาไทยนะ
เอาก่อนเลย
หมึกหกเลอะมุงมุงเลอะหมึกหมด
ครับ อ่า
อ๋อ
พูดให้ได้สามรอบนะครับถ้าสามรอบไม่ติดขัดรับหนึ่งพันบาทเลย
อ่า อ่า
ง่ายๆหมึกหกมุ้งมุ้ง
พร้อมแล้วนะฮะพร้อมแล้วสายแรกถ้าโทรมาหมายเลขศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปดถึงเก้าเริ่มเลยครับมาเลยโทรมาเลยนะครับ
อ่าโทรมาเลยครับโทรมาเลย
เขาว่าไงนะ
ศูนย์สองหก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปดถึงเก้าหมึกหก
โจทย์ของเราง่ายๆ
เลอะมุ้งมุ้งเลอะหมึกหมด
ครับ
หมึกหกแล้วมุ้ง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 ลงหมึกหมด
โตโตคุณก็พูดไม่ได้
โน้ย ลิ้นมีลิ้นมันพันกันขนาดนี้นะฮะ
นะฮะ
มีไหมครับมายัง
มา
เอามาแล้วนะ
เอาแล้วครับมาแล้วครับตอนนี้นะฮะแจกง่ายๆครับ
ครับผม
นะฮะศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปดถึงเก้านะฮะ
ครับผม
แหมกิ้งเดียวเองนะครับ
ฮะ
ยิงเดียวง่ายๆ
ถ้าตอบตอบได้พันเดียวเป็นของคุณ
มาให้มีเข้ามาไหมฮะมีเข้ามาไหมฮะ
เงินสดๆนะฮะ
ครับผม
อยากแจกแล้วฮะ
อ่า
เงินเราเยอะนะฮะของเราก็เยอะเราอยากอยากแจกนี่วันที่สองวันที่สองรายการเรา
ครับผม
อ่า
นะฮะง่ายๆ
ถ้า
หมึกหกเลอะมุ้งมุ้งเลอะหมึกหมด
อ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอ่าคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ธีรศักดิ์ครับ
จากจังหวัดอะไรครับ พี่ศักดิ์
โทรมา
สิงห์บุรีครับ
โอ้
สิงห์บุรี
สิงห์บุรีดูรายการเรานะฮะเอาละครับพร้อมไหมครับ
ดูพวกเราด้วย ฮะ
พร้อมพร้อมพูดตามพี่เชษเลยนะ
สิงห์บุรีครับ
ได้ยินไหมฮะ ได้ยินไหม
อ่าอ่าอ่าคุณคุณคุณศักดิ์ช่วยช่วยช่วยหรี่เสียงทีวีนะฮะเพราะว่ามันเสียงมันจะดีเลย์นะครับ
อ่าครับ ครับผม
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินไหม
หลีเสียงเลยนะฮะ
อ่าปิดเสียงทีวีได้ก็ดีนะครับ
มันกล้องนะฮะมันกล้องครับ
ฮัลโหลยังอยู่ไหมครับ
อยู่ไหมครับ
ยังอยู่ไหมครับคุณศักดิ์ครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
ครับ
อ๋อสงสัยสายหลุดไปนะฮะอ่าสายต่อไปเลยครับสายต่อไปครับ
สายหลุดไป ครับ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ครับ
อ่าชื่ออะไรครับ
จากจัง
สายชนครับ
ฮะ
สายชนสายชนจากจังหวัดอะไรครับ
นครนายกครับ
นครนายกอ่าพร้อม
นครนายก อ่ะเดี๋ยวเกมเล่นเกมเลยพร้อมเล่นเกม
พร้อมนะฮะ
พร้อมไหม
พร้อมไหมครับ พร้อมมาเริ่มนะฮะ
นครนายกครับ
นครนายกทราบแล้วพร้อมเล่นเกมยังครับ
อ่า เกมเราให้พูดคำว่าหมึกหกเลอะมุ้งมุ้งเลอะหมึกหมดสามครั้งถ้าไม่ผิดรับไปเลยหนึ่งพันบาทพร้อมไหมครับ
ไม่ติด พร้อม
พร้อมครับ
เริ่มเลยครับเริ่มเลยครับ
อ้าวพร้อมแล้วเริ่มครับ
เริ่มครับ
ฮัลโหลครับ
ครับ
เอาคำถามใหม่อีกครั้งครับ
อ่า
หมึก ให้พูดคำนี้ฮะหมึกหกเลอะมุงมุงเลอะหมึกหมดพูดให้ติดกันสามครั้งห้ามผิดนะถ้าไม่ผิดรับหนึ่งพันบาทครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมไหมฮะพี่ราเชน
สายชน
สายชน
สายชน หมึกหกเลอะมุ้งมุ้งเลอะหมึกหมด
ครับ
อ่าคุณสายชนครับ
ครับ พูดนะครับ
พูดเลยครับ
คุณสายชนปิดเสียงทีวีก่อนนะครับไม่งั้นเสียงจะดีเลย์นะครับ
พูดเลยครับ
ครับ
พูดเลยครับ
หนึ่ง
หมึก
หมึกหกเลอะมุ้ง
หมึกอะไรครับ
มุ้งเลอะหมึกหมด
ครับครับ
พูดสิครับ
เอาให้ให้ให้พูดให้พูดให้พูด
นะ หนึ่งหมึก
หกหก
หกลบมุ้ง
มุ้ง
มุ้งเลอะหมดหมึก
ผิดแล้วนี่ผิดแล้วครับ
อันนี้ผิดนะฮะโอ้พลาดโอกาสนะครับขอบคุณมากที่โทรมาเล่นเกมฮะสายต่อไปเลยครับ
โอ้โห ครับ
สายต่อไปครับ
สายใหม่ฮะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า
เออนี่เสียงทุ้มดีมากจะ
ชื่ออะไรโทรจากไหนครับ
เพชรบุรีครับ
โอ้มาไกลนะฮะอ่าอ่าทราบคำถามเราแล้วนะฮะให้พูดคำว่าหมึกหกเลอะมุ้งมุ้งเลอะมุ้งหมดพร้อมไหมครับ
เพชรบุรีเออ พร้อมแล้วพูดเลยครับ
หมึกหกเลอะมุ้งมุ้ง เลอะหมึก หก
หมึกหมด อันนี้ผิดผิดนะฮะ
จะจะได้อยู่แล้วจะได้อยู่แล้ว
อ่าอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนะฮะอ่า
อีกทีครับพี่ให้ให้อีกทีพี่ให้อีกที
อีกครั้งอีกครั้งหนึ่งพี่อีกครั้งหนึ่ง
หมึกหกเลอะมุ้ง
มุ้งเลอะ
มุ้งเลอะหมึกหมด
อ่าพูดอีกทีครับผม
เพิ่งดีพี่
หมึก หมึกหกเลอะมุ้ง มุ้ง เลอะหมึกหก
หมึก
หมึกหมดพี่หมึกหมดไม่ใช่หมึกหกหมึกหมด
หมึกหมดหมึกหมดพี่หมึกหมดหมึกหมดอีกครั้งพี่พูดพูดอีกครั้งหนึ่งให้เลยอีกครั้งหนึ่งให้เลย
อ๋อหมึกหมึกหมด อะไรนะครับ
อีกครั้งหนึ่งให้เลย
อีกครั้งหนึ่งให้เลย
ถ้าพูดถูก
หมึกหมดอันสุดท้ายหมึกหมดฮะ หมึกหกเลอะมุ้ง
หมึกหกเลอะมุ้งมุ้งเลอะหมึกหก
มุ หมึกหมดพี่
โอ้โหแหมนิดเดียวดีกว่าให้โอกาสเลย
ง่ายๆเลยพี่
หมึกหมดนะหมึกหมดอันสุดท้ายหมึกหมดฮะ
ฮะสายต่อไปเลยครับ
ไม่ใช่หมึกหก
เอาไอ้
อีก
อีก
หนึ่งสาย
สาย
ได้สายได้สายฮะ
สุดท้ายครับอีกสายสุดท้ายนะฮะ สายสุดท้ายครับชื่ออะไรครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับ
ชื่ออะไรครับจากไหนครับ
จาก
หัตถชัยครับ
จากจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดลำปางครับ
ลำปางเออมา
ลำปาง
โอ้คนเหนือนะเจ้า
ไกลเจ้าคนเหนือคนเหนือเจ้า
อ่า
อูได้กะ
ครับครับ
อ่าพร้อมแล้ว
หมึกหกเอาพร้อมเล่นเลยครับพร้อมพูดเลยครับ
หมึกหก เลอะมุ้งมุ้งเลอะหมึกหมด
เอออีกครั้งขออีกสองฮะอีกสองครั้งครับ
อีกสองครั้งครับอีกสองครั้งครับ
หมึกหก
เลอะ
เลอะมุ้งมุ้งเลอะหมึกหมด
อ่ะอีกทีติดกันอีกทีอีกทีอีกที
อีกครั้งอีกครั้งอีกครั้งหนึ่งรับไปเลย
หมึกหกเลอะมุ้งมุ้งเลอะหมึกหมดครับ
โอ้โห
หนึ่งพันบาทครับฝากเบอร์ไว้เลยครับฝาก
เก่งมากนะครับ
ฝากเบอร์ไว้ฝาก
เบอร์ไว้เลยครับ
อ่าฝากเบอร์ไว้ที่ทีมงานนะครับก็ดีใจด้วยนะฮะนะโอ้โหนะ
เบอร์ไว้ ครับ จากลำปางเลยนะเนี่ย
ฮะ
คุณผู้ชมที่โทรมาจากลำปางมาไกลมากนะครับเอาละครับต่อไปฮะ
ครับ อ่า
เราเราจะอีกรางวัลหนึ่งอีกรางวัลหนึ่ง
อ่า อีกหนึ่งรางวัลนะครับ
อีกหนึ่งรางวัลครับ
อ่าคำถาม
รางวัลที่สอง
อันนี้ง่ายมากเป็นรางวัลนี้นะฮะเราจะแจกเอนไซม์จีดีฟู้ดมูลค่า
เดียวกัน
สองพันสองร้อยบาทอ่า
สองร้อยบาทอ่าให้พูดคำนี้นะฮะ
พูดคำนี้เลยฮะ
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
อ่ายายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อยนะครับพร้อมแล้ว
สามรอบนะฮะสามรอบ
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อยชนเข้ามาเลยครับ
โทรเข้ามาเลยครับโทรเข้ามาเลยครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ยังไม่มีนะฮะ
อ่ายังไม่มีมานะฮะ
ยังไม่มานะ
นะฮะ
ง่ายๆที่รางวัลใหญ่นะ สองพันสองร้อย บาท
สองพันสองร้อยบาทนะฮะมูลค่า
นะฮะ
เจนี่ฟู้ด
สองพันสองร้อยบาทคือคือ
ดีใจสำหรับผู้ที่
เอนไซม์เจนิฟูดนะครับ
เล่นเกมเมื่อกี้นะฮะได้หนึ่งเงินสดหนึ่งพันบาท
สำหรับท่านที่สนใจจะสั่งซื้อก็ทีมงานหยองลูกหยีก็ได้นะครับ
โทรมาจากลำปางนะฮะ ครับผม
ครับ
ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า สี่ ห้า
อ่า
อ๋อนี่ทีมงานหยองครับขายอยู่
ศูนย์แปดศูนย์
อืม ศูนย์ สอง สอง
สี่ห้าสี่ห้า
ถูกต้อง
โอ้
นะฮะ
ครับ
อ่านะครับ
เบอร์จำง่าย
อ่าคุณสมบัติของเจนีฟูดเนี่ยพอ
ครับ ฮะ
ขาได้ดื่มแล้วนะฮะท่านใดที่ได้ดื่มแล้ว
ทำให้โลหิตไหลเวียน
ครับ
บำบัดโรคร้ายได้อย่างปาฏิหาริย์ครับ
แล้วทำให้
อ่า
อืม
สดชื่นด้วย
อ่าสอนให้สดชื่นเบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจนะครับ
ครับ
ครับผม
อย่างที่ท่านดูช่องนี้อยู่เป็นประจำท่านก็จะทราบกันอยู่แล้ว
ครับ
ครับผมฮัลโหล
นะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
อ่าสวัสดีครับชื่ออะไรมาจากไหนครับ
ชื่อวัชระครับ
วัชระจากโทรจากครับ
วัชระจากจังหวัดอะไรครับ
จังหวัด
สมุทรสงครามครับ
สมุทรสงครามเอาละลูก
สงครามอ่านะฮะ
แม่กลองนี่เอง
แม่กองแม่กอง
พร้อมเล่นเกมไหมครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พูดคำนี้นะฮะยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อยสามรอบติดกันนะครับ
สามครั้งติดกัน พร้อมเริ่ม
ยายกินลำไยน้ำลายระยายไหลย้อย
อ่าอ่าอีกอีกสองรอบ
ยายกินลำไยน้ำลาย น้ำลายยายใหญ่ย้อย
เอ้ยผิดแล้วผิดแล้ว
นะ
น้ำยายใหญ่
โอ้โหพลาด
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ย้อยใหญ่ใหญ่
แหม ไม่ได้นะครับไม่ผิดนะครับ
ผิดไม่ผิดขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากนะฮะคุณวัชรามาจากสมุทรสงครามโอ้โหนี่นะฮะ
ครับ หลายจังหวัดนะดูพวกเราอยู่
ไม่เป็นไรครับเพราะว่ารายการของเรานี้ฮะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบหกนาฬิกา
พรุ่งนี้เล่นเกมกันใหม่
ถึงสิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีอยู่กับเราสามคนเนี่ยนะฮะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์แน่นอนนะฮะ
ครับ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 
ครับ
และท้ายก็จะมีของแจกของรางวัลแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมติดตามชมไม่ได้นะครับวันนี้นะฮะเราสามคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะพบกัน
ถูกต้อง ครับ
ครับ
ใหม่จากรายการบ่ายซ่าฮาเฮได้ในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ใบซ่าไฮ